การวิเคราะห์ pH ค่าการนำไฟฟ้า และโลหะหนักในดิน อุปกรณ์ที่ใช้มีเสียม พลั่ว จอบ ถังพลาสติก ฟิวเจอร์บอร์ด ถุงพลาสติก ดินที่เก็บรวมกันถือเป็นตัวอย่างดินที่เป็นตัวแทนของดินแปลงนั้น 1. ดินที่มีความชื้นจะต้องทำให้แห้ง โดยเทดินบนแผ่นพลาสติก เกลี่ยดิน ผึ่งไว้ในที่ร่ม ห้ามตากแดด และหากดินก้อนใหญ่ให้ย่อยจนมีขนาดเล็กพอประมาณ 2. นำตัวอย่างดินข้อ 1 มาเกลี่ยเป็นรูปวงกลม แบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ดินที่เก็บใน 1 ส่วนหนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ใส่ถุงพลาสติกที่สะอาด การเก็บตัวอย่างดิน 1. สถานที่ที่ไปเก็บคือบริเวณหอประชุมวทัญญู เก็บตัวอย่างดิน 3 ตำแหน่ง ใน 1 ตำแหน่งขุด 15 จุด ลึก 10-15 เซนติเมตร แล้วแบ่งดินเป็น 4 ส่วน ผสมกันแล้ว ใช้ 1 ส่วนที่เหลือฝังกลบที่เดิม ผึ่งดินให้แห้ง โดยห้ามนำดินไปตากแดด การย่อยดินเพื่อนำไปวัดโลหะหนัก หรือ AAS นำดินมาร่อนผ่านตะแกรง 2 มิลลิเมตร หรือขนาดที่ต้องการ แล้วบดให้ละเอียด เพื่อโฮโมจีไนซ์หรือทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อได้ดินที่ร่อนละเอียดแล้ว นำมาเติมกรดไนตริกเข้มข้น 10 ml เข้าเครื่องไมโครเวฟ 30 นาที จะได้เป็นสารละลายตัวอย่างดิน นำไปปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น ใช้ขวดปรับปริมาตร 50 มิลลิลิตร เก็บสารละลายในขวดสีชา และนำไปแช่ในตู้เย็น การเก็บในที่เย็นจะช่วยชะลอปฏิกิริยาเคมีชีวภาพ และนำไปวัดหาโลหะหนักในเครื่อง AAS ต่อ ต่อไปจะปิเปตน้ำตัวอย่างดินมา 10 มิลลิลิตร ใส่ขวดวัดปริมาตรขนาด 100 มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำ DI จะได้สารละลายเจือจาง 10 เท่า ปิเปตน้ำตัวอย่างดินที่เจือจาง ในปริมาตรเท่าๆกัน ใส่ในขวดวัดปริมาตร 50 มิลลิลิตร แล้วเติมสารละลายมาตรฐานตัวอย่าง มี 5 ความเข้มข้นตามลำดับ แล้วใส่ในขวดวัดปริมาตร 50 มิลลิลิตร ปรับปริมาตร ต่อจากนั้นนำไปวิเคราะห์โลหะหนักด้วยเครื่องเทคนิค AAS บันทึกค่าการดูดกลืนแสง
การเปิดเครื่อง AAS นะคะ 1 ค่ะ ตรวจสอบระบบแก๊ส น้ำ ฮูดก่อนเริ่มใช้งานต้องตรวจสอบว่าแก๊ส เช่น อะเซทิลีน และแหล่งอากาศ อย่างแอร์ หรือไนตรัสออกไซด์ต่ออยู่ถูกต้องและมีแรงดันเพียงพอ น้ำหล่อเย็นหรือระบบดูดอากาศต้องทำงานเพื่อความปลอดภัย ลดการสะสมของแก๊สที่ติดไฟง่าย 2. เปิดแก๊ส ปรับแรงดัน ปรับวาล์วแก๊สและแรงดันให้อยู่ในค่าที่เหมาะสมกับการเผาไหม้ของ flame การปรับแรงดันที่ถูกต้องจะช่วยให้เปลวไฟนิ่งมีอุณหภูมิที่คงที่และให้สัญญาณการวัดที่แม่นยำ 3. เปิดไฟหลักของเครื่อง เป็นการจ่ายไฟเลี้ยงเข้าสู่ระบบภายใน เพื่อให้วงจรและอุปกรณ์พร้อมเริ่มทำงาน 4. เปิดคอมพิวเตอร์บวกซอฟต์แวร์ ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่อง เช่น การเลือกธาตุที่ต้องการวิเคราะห์ การตั้งค่าต่างๆ และบันทึกผล 5. เปิดเครื่อง AAS Power รอ Self Check เครื่องจะทำการตรวจสอบตนเอง เช่น การเชื่อมต่อหลอดโคม ระบบไฟ ระบบแก๊ส ว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ 6. เลือกโหมด Flame หรือ Furnace Flame ใช้สำหรับการวัดธาตุที่ต้องการตรวจในช่วงความเข้มข้นปานกลาง Furnace ใช้เมื่อวัดธาตุที่มีความเข้มข้นต่ำมาก เพราะมีความไวสูงกว่า 7. ติดตั้งโคมอะตอม เปิดไฟโคม เลือกโคม ฮอลโล แคโทด แลมป์ ตามธาตุที่ต้องการตรวจ เช่น โซเดียม โพแทสเซียม ตะกั่ว เปิดไฟโคมเพื่อให้โคมปล่อยรังสีเฉพาะความยาวคลื่นของธาตุนั้นๆ 8. ตั้งค่าพารามิเตอร์ก่อนเริ่มใช้งาน เช่น ความยาวคลื่น slit width กระแสของโคม อุณหภูมิเฟอร์เนส การตั้งค่าให้ถูกต้องสำคัญต่อความแม่นยำในการวิเคราะห์
กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการดูดกลืนแสงของตัวอย่างดินกับความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานเหล็ก ผลการวิเคราะห์ความเข้มข้นของเหล็กในดินด้วย AAS พบว่าค่าที่ได้มีความคลาดเคลื่อนสูง และไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์เชิงเส้นที่น่าเชื่อถือได้ อาจเนื่องมาจากการเตรียมตัวอย่างไม่สมบูรณ์ ดังนั้นข้อมูลของเหล็กในงานวิจัยนี้จึงไม่สามารถสรุปเป็นค่าปริมาณที่แน่นอนได้ กราฟนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าการดูดกลืนแสงของตัวอย่างดินกับความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐาน Pb หรือตะกั่ว จุดตัดแกน x เท่ากับ 0.15 ดังนั้นความเข้มข้นของ Pb ในสารละลายในตัวอย่างดินมีค่าเท่ากับ 0.15 ppm แต่เจือจางด้วยสารตัวอย่าง 25 เท่า ดังนั้นความเข้มข้นของ Pb ในสารละลายตัวอย่างนี้ มีค่า 0.15 คูณ 25 เท่ากับ 3.75 ppm การตรวจวัดค่า pH และการนำไฟฟ้า โดยใช้อัตราส่วน 1:5 นำดินที่กรองมาชั่ง 20 กรัม และน้ำ DI 100 ml เติมน้ำ DI ละลายดินในบีกเกอร์ แล้วนำดินที่ละลายในน้ำ DI มากรอง เพื่อนำสารละลายไปวัดค่า pH และการนำไฟฟ้า การแคลิเบรชัน นำบัฟเฟอร์ 4 7 10 ใช้อุณหภูมิห้อง การแคลิเบรชันทำให้ผลแม่นยำ เชื่อถือได้ และลดความคลาดเคลื่อน ค่าเฉลี่ยที่ได้จากการวัด pH คือ 8.12 ค่าที่ได้จากการวัด Conductivity ค่าเฉลี่ยได้ 83.06 ไมโครซีเมนส์ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองวิเคราะห์หาค่าความเป็นกรดด่าง และค่าการนำไฟฟ้าของดิน โดยการเก็บตัวอย่างดินบริเวณสนามหญ้าข้างตึกวทัญญู ณ กลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
เมื่อนำ
ตัวอย่างดินมาวัดค่า pH ด้วยเครื่อง pH meter และค่า conductivity พบว่าดินในตัวอย่างมีค่า pH เท่ากับ 8.12 และมีค่าการนำไฟฟ้าเท่ากับ 83.6 ไมโครซีเมนส์ สามารถระบุได้ว่าดินตัวอย่างบริเวณสนามหญ้าข้างตึกวทัญญูนั้นเป็นดินเหนียวปนดินร่วน ซึ่งเป็นดินที่มีดินเหนียวมากกว่าดินร่วน แต่ไม่เหนียวจนเกินไป เก็บน้ำและธาตุอาหารได้ดี ระบายน้ำปานกลาง เหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชหลากหลายชนิด ค่าการนำไฟฟ้าต่ำบ่งชี้ถึงปริมาณไอออนที่ละลายในน้ำต่ำ ซึ่งสอดคล้องกับดินที่มีแร่ธาตุในระดับสมดุล ขอบคุณที่รับชมค่ะ